เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่ใน Farm Simulator สิบเก้า นะครับ ก็บรรยากาศครึ้มๆหน่อยนะวันนี้นะไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะฮะ นี่เลยครับผมโอ้โห วันนี้มากับน้องเปานะครับเดี๋ยวจะพาย้ายแมคโครครับผมไปขุดดินนะฮะวันนี้ ก็จะเป็นงานหกล้อนะฮะ ก็ย้ายไปขุดดินในป่านะครับอ่าพอดีเราก็ได้ทำการไปเตรียมสถานที่ไว้แล้วนะ นี่เลยครับผมก็อันนี้เป็นที่เดิมนะที่เราเคยมาขุดนะครับแต่ว่าเราเปิดอ่าบ่อดินใหม่นะเปิดที่ขุดดินใหม่นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็มีหกล้อเรานะมาจอด standby นะครับอยู่ในป่ารอแล้วอ่ะนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับผมก็เสียดายนะฝนไม่ตกนะวันนี้นะครับถ้าฝนตกก็น่าจะบันเทิงอยู่นะวันนี้ <laughs> นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาย้ายแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่รับหน้าที่ขับโดยน้องเปานะวันนี้ ไม่ได้เจอน้องเปาหลายวันเลยนะฮะ นี่ วันนี้น้องเปาไม่ค่อยสบายครับก็อาจจะไม่ค่อยพูดนะทุกคนนะ มาเลยครับผมมาเลยครับ เป็น เอ เจ็ดร้อย คันเดิมนะครับย้ายไปนะ ครับวันนี้ก็มากับ โกเบนะครับคันนี้เป็น เอส เค สองร้อย นะครับ อ่า เอส เค สองร้อย ครับ บุ้งกี่นี้เป็นของ สองหนึ่งศูนย์ ป่ะนี่ นะครับ อ่ามาฐานครับมาฐาน ไป อ่ะเดี๋ยวเรารัดเชือกเลยแล้วกันนะครับ นี่พร้อมครับผมเดี๋ยวน้องเปาจะขับอ่ารถดำตามตูดนะฮะ พอดีรถดำเรา
ครับผมเดี๋ยวตามไปครับ
พอดีรถดำเราไปจอดรอที่หน้างานแล้ว <laughs> ไม่มีใครขับไปให้นะต้องเอาไปจอดไว้ก่อน นี่ รีบตามมานะครับผม
พูดต่อให้ก่อนครับ
โอ้โหต่อให้ก่อนด้วยเป็นไง เราไปไวไม่ได้ไงคว่ำนะครับนี่เป็นไง โอ้โห เข้าป่าอีกแล้วครับวันนี้นะ ไม่ได้เข้าป่าอะไร <laughs> โอ้โหจะคว่ำแล้วนี่ โอ้ยตายตายตาย ได้เข้าป่าหลายวันนะ อ่า งานย้ายแมคโครนี่เป็นอะไรที่ หวาดเสียวมากเลยนะ อืม เอ้ยเปารถพี่เปิดเพลงได้ด้วยนะนี่ มีลิขสิทธิ์ป่าวะเพลงนี้
เปิดไม่ได้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อล็อกกี้เหรอ่ะโอ้ยซีรีส์เจ็ด
ไม่ใช่ เทเลอร์เทเลอร์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับผมไม่กล้าเปิดนานนะ นี่โอ้โห
ไหวไหวไหว
เอ้ยจะคว่ำแล้วนี่เปาเอ้ย ย้ายลำบากนะทุกคนนะ ทางไม่ดีครับผม ถนนอันนี้น่าจะมาทำถนนนะ ทางแบบแบบนี้นะฮะ ถนนลูกรังครับโอ้หกล้อดันโตแล้วอ่ะ โอ้เจอหกล้อดันว่ะทุกคน เจอหกล้อดันครับผม อ่ามาถึงแล้วครับอันนี้เป็นหน้างานเรานะเดี๋ยวเราจะถอยเทรลเลอร์ครับ ไปลงแมคโครด้านในนะ แมคโครจะได้แบบไม่ต้องเดินไกลครับเออตกตกตก อ่ะ เดี๋ยวพี่ถอยเข้าไปให้ครับ อืมถอยเข้าไปด้านในครับเป็นกองดินนะฮะด้านใน เออจะคว่ำแล้วเปา เออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยถอยถอยขึ้นไม่ได้ว่ะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ มันจะเสี่ยงเกินไปไหมนี่ เอาติด อือติดติดติดไม่ได้ต้องลงตรงนี้ เฮ้ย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  ลงตรงนี้เลยแล้วกันครับอือไปครับผม เอาเอาเอ่อมาปล่อยป่าเอาแมคโครมาปล่อยป่าครับวันนี้ เอ้ยเขาจะจกรถดำเราแล้วนั่นน่ะ อ่ะโอเค จะต่อให้น้องเปาขึ้นก่อนเลย เดี๋ยวเราถอยรถ เอ็น พี อาร์ ไปนะฮะ นี่ เอ็น พี อาร์ อันนี้น่าจะจอดสองฝั่งได้อยู่นะจอดสองคัน โอ้ขึ้นไปยืนด้านบนด้วย เออไหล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 เออ <laughs> เออแมคโคร อ่ะเดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปเอา สาม เอ็ม สิงห์ไฮเทคเรามาก่อน นี่ลูกชายครับลูกชาย อ่ะโอเคครับ อ่าเดี๋ยวรอใส่ดินครับผม รอบนี้น่าจะได้ออกไปพร้อมกันอ่ะ ไปหาเอารถไถมาดันตรงนี้ก่อน นะครับ นี่รถไถใหม่ครับรถไถใหม่ อือหือ เสียดายตรงนี้ดันไปไม่ได้ มันดันได้อยู่แต่ว่าดันยากนิดนึงนะครับ อือหือ โอ้โหดันไม่ไปเลย เต็มแล้วบ่ ทำไมแมคโครอยู่แบบนั้นวะน่ะ ไปครับวันนี้ก็ทางก็ขี้เหร่หน่อยนะทุกคน นะครับฝนตกครับฝนเพิ่งตกนะฮะ เราก็เอารถไถมาดันนะก็อยู่สภาพนี้เลย นะครับ ทางไม่ค่อยดีครับผม เอาเปาไปไหนแล้วอะเปา เปาหายครับ เปาอยู่ไหนวะ
เออรู้ว่าทางไม่ดีแล้วก็ค่อยคลานไปสิครับ
อ๋อใช่เปล่า นึกว่ารถเสียกลางทางซะแล้วนะ เอ็น พี อาร์ นะครับเครื่องระเบิดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เครื่องน็อก
ตรงมันเรียบเราก็เหยียบอย่างเดียวครับ
นี้เรามาเทที่ปรับพื้นที่ครับด้านหลังนะอันนี้ พื้นที่ ที่แรกว่าจะพาเอารถพ่วงมานะเนี่ยถอยเข้าตรงนี้
โอ้ได้ได้สบายเลย
ใช่เปล่าแน่ใจเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยเออ่อนให้ดูด้วยเนี่ย
อ่ะเปล่า คลิปหน้าไหมคลิปหน้าไหม ได้อยู่นะเนี่ย
ได้เดี๋ยวไม่ล็อกลูกเดี๋ยวถอยเข้าเนี่ยเออ่อนเลยเนี่ย
พ่วงเอ่อเอาเอาสักพ่วงเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวพี่พี่เอารถพ่วงเข้ามาอยู่ อ่า หกล้อผมว่าใส่ได้น้อยไปเดี๋ยวคลิปหน้าเอาสิบล้อรถพ่วงครับถอยอ่อนโชว์ซะเลย นี่ เดี๋ยวเราไปรอที่แมคโครก่อน นะครับเรามีภารกิจดันดินอยู่นะตรงหน้างานนี้ครับ จะจอดไว้ให้แมคโครตักดินให้ก่อน โอ้ยทางไม่ดีจริงครับผมอันนี้นะ ทางในป่าครับผม เดี๋ยวเราไป ดันดินรอครับ อ่าอยู่ที่หน้างานเอ้ยจริงมันอยู่ไม่ไกลนะนี่ อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองครับแต่ว่ามันอ้อมนะ ครับ อู้เสียงนกอันนี้ร้อง รำคาญมากเลย นี่โอ้โห ไม่มีรถไถคันไหนดันดีเท่ารถไถฟอร์ดเราแล้ว อ่าเรียบร้อย กลับไปที่รถเราก่อน อ๋อกำลังใส่ครับกำลังใส่นะ อ่าสามชาแมคโครก็อยากสามชาเหมือนกันนั่นนี่ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ไปเอ่อเที่ยวนี้อีกเที่ยวหนึ่ง ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เออ <laughs> ชิบหายแล้วหลุด โอ้ยวิ่งลงหน้าผาเลยครับผม เพลินไปหน่อยนะ โอ้หกล้อช่วงล่างนี่มันแข็งดีจริงๆเลย มันไม่เหมือนคันนั้นนะไม่เหมือนคัน อะไรนะมิตซูไอ้นั่นน่ะ มิตซูคันนั้นก็เออเออใช่มัน
เซอร์อะนะ
คันนั้นช่วงล่างมันนิ่มนะแต่ว่ามันอันนี้หน่อย มันยังไงอะมัน มันค้างอ่ะ อ่าเทนี้สักหน่อยครับผม โอ้เอารถพ่วงมาจะถอยเทไหวปะเนี่ย
โอ้รอดูเลย
เดี๋ยวเราไปดันไว้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเอารถพ่วงมาลง ดันไว้ก่อนนะฮะ อืม อ่าโอเคครับผมก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะสำหรับงานถมดินหกล้อครับ อ่าก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้องเปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ